พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงทุกพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมไม่มีวันหยุด
อ๋อตรงนี้นะมันขึ้นมาขังอ่ะ
ใช่ค่ะไม่อยู่
มันขัง
ของอยู่ไหน
เอาของไป อืม อืม ไป
มาช่วยกันยกอีก
อ่ะอันนี้จากน้ำฝนใช่ไหมเนี่ย
น้ำฝนครับผม
ไม่ใช่น้ำบึงนะ ไม่ใช่น้ำบึง อันนี้น้ำฝนขัง อันนี้น้ำมาจากไหน
น้ำฝนแล้วก็น้ำไหลมาจากที่กระถมสูงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ซึมจากที่สูงตรงนู้นด้วย ซึมอย่างกับน้ำตกเลยเนี่ยไหลไหลตรงนู้น
ซึมจากถนนยังไง มันมีท่อออกทางไหนอ่ะมาถึงมามันซึมมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีครับ ซึมใต้ดินมาครับ
ซึมใต้ดินมาน้ำฝั่งโน้นอ่ะนะ
ใช่ครับ
ดินอะไรวะเนี่ย อ่า มันเท่าก่อน เย็นสบายดีเนาะ <laughs> จ้าเย็นสบายดีบอกจ้าเออ ก็เดี๋ยวก็ให้แจกกันเอง
ใช่ค่ะนายเดี๋ยวแจกกันเอง
นะ กุ้ง
ใช่
มาร์คพิกัดส่งให้โสให้กองช่างมาดู ให้กองช่างมาดูว่าวางแท่นสูบได้ไหมเออ ถ้าวางแท่นสูบได้ไวเลยของเราอะนะ
ครับ
เบิร์ดมันวางแท่นตรงไหนได้บ้าง
เมื่อกี้เดินดูแล้วครับ แต่ทีนี้เราว่าจะดูดในเนี้ย
ได้เดี๋ยวจัดการให้นะโอเคนะ
ขอบพระคุณครับผม
โอเค โอเคนะ